อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ห่างหายกันไปนานครับ นี่วันนี้เราก็สต๊อกลูกรังครับ พอดีว่า ไองานดิน เขาสั่งหน้าดินนะครับนี่ขุดไปขุดมาก็ไปเจอ ทองนี่ เขาเรียกว่าทอง เดี๋ยวเรามาสต็อกเลยครับมาสต็อก หักมาเลย เฮ้ย รอตรงๆดิหัวหน้า พอยกเลย นี่ครับ ลูกรังสวยๆครับเม็ดเล็กๆ นี่ เป็นเม็ดๆเลยครับนี่ นี่ให้ดูเลยครับนี่ เอาไป นี่ เจ้าน้ำเงิน เขาเสียคริสเขา อันนี้เราก็สต็อกได้หลายเที่ยวแล้วนะครับนี่ กะว่าหน้าฝนปีนี้ก็ ไม่ขาดแคลนครับ นี่ช่วงนี้เราก็สต็อกไป เพราะว่าไม่พอกันนะครับนี่หน้าฝนไม่พอกันแน่นอน อันนี้เราสต็อกกันไว้เยอะๆนี่เดี๋ยวใครต้องการเอารถพ่วงมาใส่เลย ส่วนหน้าดินเราก็มีนะครับนี่หน้าดิน ตรงนี้จะเป็นหน้าดิน เราก็สต็อกเอาไว้ นี่ลูกรังนะครับเม็ดสวยๆเลยครับ อันนี้ก็ห่างหายกันไปนานครับ โอ้หลายวันอยู่นะครับ พอดีว่าวุ่นๆอยู่กับการทำร้านขายของนะครับ ทำร้านขายของ ติดทางนะครับติดทางเลยใครสนใจก็แวะเวียนผ่านมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ นี่ก็ลูกรังของเราทำทางขึ้นเลยครับ มาอีกแล้วไอ้โรเบิร์ต ถอยขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะขึ้นง่ายไหม เลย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  ไปเลย โอ้ เปลี่ยนยางมาใหม่ครับหกเส้น โอ้ยฝุ่นลบ เดี๋ยวจะเป็นลูกรังสวยๆนะครับลูกรังโอ้เม็ดสวยจริงๆเลยครับนี่ นี่ นี่เราจะปูไว้ให้มันสูงเลยครับตรงนี้ พอมาถึงนี่เราก็จะไปดันนะโน้นนะครับ เราจะทำทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้มันเท่านู่นสูงเท่าโกดังเรานะ โน่นให้มันสูงเท่านู่นเลย เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูนะครับ อันนี้ทำทางขึ้นได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมา ตัดตรงนี้ลงไปอีก เดี๋ยวรถนะครับจะเอาหัวขึ้นมานี่ถอยเสียบไปนู่นได้เลยครับ ถอยเสียบไปเทบนนู่นเลยทีนี้ ต้อง ใช้สมองนะครับทำงานนะครับเราอย่าใช้กำลังอย่างเดียว นะครับ ต้องใช้สมอง อันนี้ถ้าเราเทไว้ข้างล่างเทเทแล้วต้องใช้ไม้โกโกยขึ้นอีกหมดค่าน้ำมันอีก อันนี้เราทำทางได้รถไถทำทางได้แล้วก็ขึ้นมา เดี๋ยวจะเอาหัวขึ้นมานี่ถอยเสียบไปโน่นเลยทีนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ อันนี้เราก็สต็อกกะว่าสต็อก ปีนี้ครับเนี่ย กะว่าเอาให้พอครับสต็อกตรงนี้ไว้บางส่วนแล้วก็จะไปสต็อกอยู่ข้างในนะครับ อีก ตรงนี้คือเราจะ เน้นรถพ่วงนะครับรถพ่วงมาเอา นี่เราจะจะเน้นเอารถพ่วงมาเอาตรงนี้ แต่ข้างในนะครับข้างในเราก็จะเน้นเป็นหกล้อนะครับให้หกล้อไปเอาข้างในเพราะว่าทีมแคบแต่ตรงนี้มันวนได้ นะครับเรามีหินทราย นะครับหน้าดิน นี่เรา เตรียมแล้วครับเตรียม คือว่าเราเตรียมทุกปีนะครับมันก็ไม่พอนะครับถ้าพูดถึงนี่มันไม่พอนะครับลูกรัง เพราะว่าหน้าฝนก็ทีมงานรถดำนะครับก็จะโทรมาถาม นะครับว่าใครมี ของเรามีนี่คือได้เปรียบเลยนะครับเนี่ย เพราะแหล่งของเราเป็นแหล่งลูกรังอยู่แล้วนะครับโซนอื่นจะหายากนะครับแต่โซนของเรานี่ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เราเจอเราก็จะสต็อกมานะครับ ช่วงนี้ก็คือว่าวิ่งดิน ช่วงที่ดิน เขาสั่งหน้าดินนะครับไปเจอลูกรังเราก็ยังย้ายบ่อไม่ได้เราก็ใช้เวลาส่วนนั้นครับ มาสต็อกตัวนี้ นะครับ นี่รถก็จะไม่เสียเวลานะครับลูกน้องก็จะได้ทำงานกันทั้งวัน นี่คือการบริหารการจัดการนะครับ นี่พูดถึงว่าเป็นลูกพี่นี่ไม่ใช่ว่า จะสบายนะครับ ต้องคิดตลอดนะครับคิดทุกช็อตทุกเวลานะครับ นี่ก็สอนลูกๆนะครับสอนลูกหลานว่า นี่การที่จะเป็นลูกพี่เขานี่มันไม่ใช่ง่ายๆครับ เวลาเขาเนี่ยนะครับต้องวางแผนวางจัดการนะครับมันจะได้เป็นสัดเป็นส่วน ตรงนี้เราก็จะสต็อกไว้บางส่วนนะครับอยู่ประมาณ สองสามร้อย เที่ยว นะครับตรงนี้ก็ จะไม่ให้เกะกะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ของอีกเจ้าหนึ่งครับนี่สองงานแต่เราเดี๋ยวเราเช่าเขาตรงนี้เดี๋ยวจะเช่าเขา เพื่อสต็อกดินตรงนี้เอาไว้